ผมมีกิจ วันนี้ผมจะมาแจกผลครับ วันนี้จะไป ใครที่ แจกผลครับ เพราะแล้วก็ให้พิมพ์ชื่อ ID ใต้คอมเมนต์ของผม วันนี้ ใครอยากได้ก็ ได้ของอย่างเช่น เดี๋ยวผมส่งผลให้นะ ได้นะครับ แล้วก็ใครว่าผมไปเอาผลล็อกเก็ตไปเลย ใครที่มันมาด่าผมนี่ เอาผลล็อกเก็ตไปเลย ผมให้ผลล็อกเก็ต ผมให้ 2 ซับสไครบ์ก่อน 3นะครับ แล้วก็ ในวันนี้ ผมก็จะมา ลาบอกคุณครับ นี่ก็คือวันนี้ผมก็ จะมา ล้มมือใหม่กันครับ ผมจะไปจัดการมือใหม่นะครับ รอผมจะไปถล่มมือใหม่ มือใหม่น่าจะอยู่ตรงนี้ ต้องอยู่ที่ใดสักที่หนึ่ง แล้วก็ผมก็จะหาผลเกิดด้วย ออกจากบอสไกลๆก่อน วันนี้ผมอยู่เกาะ ให้มาที่มาหาผมที่เกาะน้ำแข็ง แล้ว ในเกาะ teleport ให้ไปหาผมที่เกาะน้ำแข็งครับ ถ้าอยากได้ผล จากนั้นก็พิมพ์คำว่า ไปหา ที่ผมมาก่อน สิ้นสุดเดือนหน้า นะครับ สิ้นสุดเดือนหน้านะครับ ให้จอยไอดี นี่เลย ให้พิมพ์ชื่อข้างล่างตรงนี้อย่างเดียว